สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการเทรดมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ ยังคงเป็นประเด็นที่ผมได้แรงบันดาลใจมาจากทวิตพี่มาร์กนะฮะ แกได้ทวีตไว้ว่านะฮะ นี่นะทวีตนี้นะ เพราะว่า แกเทรดมาแล้วผมเทรดมาแล้ว38 ปีนะฮะแล้วก็ยังคง ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ ตลอดเวลาครับ การเทรดก็เหมือนการเล่นกอล์ฟ ตรงที่ว่าคุณไม่สามารถที่จะ ตีครั้งเดียวแล้วถึง หลุมที่ 18 ได้เลยนะฮะ มันไม่ใช่เกมของความสมบูรณ์แบบ อันนี้ผมเข้าใจในแบบที่ ผมไม่เคยเล่นกอล์ฟนะของมันนี่แหละคือตีตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปถึงหลุมที่ 18 ครั้งเดียวคงไม่น่าจะมีใช่ไหมประมาณนั้นนะผมไม่เคยเล่นนะครับ มันเป็นเกมที่ มันไม่ใช่เกมของความสมบูรณ์แบบนะครับ แต่มันเป็น ธุรกิจ เป็นการบริหารธุรกิจนะครับ แล้วก็มัน เหมือนการเล่นกอล์ฟตรงที่ว่าไม่มีใครเริ่มต้นแล้ว เป็นโปรเลยครับ ไม่มีใครเริ่มต้นที่ ระดับโปรเลยนะ มันต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้การฝึกฝนแล้วก็สะสมประสบการณ์นะฮะ นี่เป็นสิ่งที่พี่มาร์คบอกแล้วก็ แกได้อ้างทวีตของ แกที่เคย ทำไว้ตั้งแต่ปี 2021 นะครับ บอกว่า ตอนที่ เขาเริ่มซื้อขายครั้งแรกนั้น เทรดครั้งแรกนั้น เขาใช้เวลาถึง 6 ปีนะครับ กว่าจะทำกำไรได้ แล้วก็ระหว่างนั้นน่ะ แก หมดตัวครับ เขาทำบัญชีตัวเองพังเนี่ย คือหมดตัวไปถึง 2 ครั้งครับ แม้แต่พี่เดวิดไรอันเองนะครับ ที่ทำงานกับเซียนตัวจริงครับ คือวิลเลียมโอนิลนะครับ ยังคงใช้เวลา 2-3 ปีนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นก็หมดตัว 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่า ก่อนที่เขาจะได้เรียนรู้ความสำคัญตัวเองนั้น เขาต้อง เจอความยากลำบากมาก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณต้องจำอย่างนั้นว่า ถ้าอยากจะสำเร็จในการเทรด ต้องอดทนกับตัวเองครับนี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมว่าโอ้ดีนะ ดีแล้วก็อยากจะ เชิญชวนให้ นักเทรดมือใหม่ทุกคนนะ เปิดใจ รับฟังสักนิดหนึ่งนะครับว่าการเทรดแท้จริงนั้นมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ คือเรา มันแปลกนะ คือการเทรดอะเราดูย้อนหลังมันดูเหมือนง่ายนะ ใช่ไหม เวลาเราฟังสตอรี่อะสมมติว่า อู้เนี่ยคุณยายคนนึงอะซื้อหุ้น ถ้าจำไม่ผิดนะ มีคนเล่าให้ฟัง ซื้อหุ้นปูนใหญ่ ได้ใบหุ้นนะก่อนนะตั้งแต่ได้ใบหุ้นนะ ทิ้งไว้ครับทิ้งไว้แล้วผ่านเวลาไปหลายสิบปีนะ อุ้ยมันโตเป็นระดับหลายร้อยเท่า ประมาณนี้นะฮะ เราฟังก็อุ้ย การเทรดการลงทุนมันง่ายขนาดนี้เลยวะแค่ซื้อแล้วถือเนี่ยนะเราคิดเราดูย้อนหลังเรารู้สึกว่ามันง่ายมาก หรือแม้กระทั่งตอนที่เราดูกราฟหุ้นวิ่งรอบใหญ่ครับ อย่างผมทำในเล่มนี้นะผมเองก็หลงนะคือ ผมรวบรวมกราฟที่มันกราฟหุ้นไทยนะที่มันวิ่งรอบใหญ่นะวิ่งเป็น10เด้งเลยวิ่งเป็น10เด้งบางตัวก็ระดับ 2-3 เด้งนะ เล่มนี้ก็เป็นหุ้นปั่นนะหุ้นซิ่งก็เช่นกันระดับ10เด้งเนี่ย ดูเหมือนง่ายเว้ยดูเหมือนง่ายเพราะ ว่ามันก็ขึ้นในแบบที่มันเคารพเส้นค่าเฉลี่ยในแบบที่ เราต้องทำอะไรแค่ซื้อแล้วถือก็ ถ้ามันตัดเส้นค่าเฉลี่ยก็ขายเรามองงี้ไง นี่เป็นการมองในแบบที่เรายังไม่ได้เข้าไปตะลุมบอลไง ยังไม่ลงสนามจริงไง มองย้อนหลังเนี่ย มองผ่านมองแบบคนนอกนี่มันง่ายครับ เราเลยเชื่อว่าเข้ามาแล้วเราสามารถ turn pro ได้เลย นี่เป็นเรื่องที่มันก็แปลกประหลาดนะเพราะความจริงในการเทรดนี่ก็แปลกประหลาด คนนอกมักจะมองมันง่ายเสมอแต่คนในสิ คนที่เข้ามาลงทุนจริงๆเนี่ยเทรดจริงๆอยู่หน้างานจริงๆลงเงินจริงโอ้โหฮะ คนละ feel เลยนะคุณว่าไหม เวลาที่คุณ อยู่คุณซื้อสมมติคุณซื้อหุ้นตัวหนึ่งไปละ คุณคาดหวังอะตัวเนี้ย ทำการบ้านแล้วนะทำพื้นฐานดีมากเลยเนี่ยมันมี story ที่เติบโตนะ ทั้งอะไรนะทั้งแบบโบรกเกอร์ก็เชียร์อะไรเงี้ย รายใหญ่ก็ซื้ออะไรเงี้ย เซียนหุ้นระดับเทพก็ซื้อเนี่ยคุณมีความนี่มาก ยกอย่างง่ายคุณหุ้นนั่นนะ OR หุ้น OR เนี่ยนะ เห็นไหมโอ้เซียนก็ซื้อนะฮะ โบรกเกอร์ก็เชียร์นะโอ้หุ้นนี่ชื่อดังมากแล้วก็คาดหวังต้องวิ่งใหญ่ๆวิ่งรอบใหญ่นอนใช่ไหม แต่พอซื้อแล้ว เป็นไงฮะโอ้ ไม่ไปไหนเลยเว้ย ไม่ไปไหนเลย ยิ่งถือนานยิ่งลงยิ่งลงยิ่งลงยิ่งคนซื้อในกระดานนะผมว่าโอ้ เอาตีนไก่หน้าผากเลยตอนเนี้ย ขาดทุนนะเละเทะเลยนะฮะ เห็นไหมความจริงกับสิ่งที่มันจบไปแล้วเนี่ย มันคนละเรื่องเลยนะ แม้แต่ คนที่ แม้แต่ เราซื้อหุ้นที่มันได้กำไรเองก็ตามนะสมมตินะ เราเคยดูใช่ไหมเราเก็บประมูลเก็บประวัติเอาไว้เนี่ยส่งหุ้น ที่มันวิ่งรอบใหญ่นะลักษณะนี้แหละมันทะลุฐานจากข้างล่างขึ้นมาแล้วมันเนี่ย มันเคารพเส้นค่าเฉลี่ยนะมันวิ่งดีมากเนี่ยถือครับถือหวังเอากำไรเป็นเด้งเนี่ย แต่สักพักหนึ่งเอ๊ะ ตอนแรกกำไร 30% เว้ยไม่เป็นไรเว้ยฉันทน เอาสัก 100% เว้ยสักเด้งนึงก็เด้งก่อนทนไป ต้องทนรวยสินี่ได้หุ้นไปแล้วต้องทนรวยเนี่ย มีคนสอนไว้นะ Let profit run แล้วก็ let ทนไปสักพักตลาดแย่ จาก 30% ลงมาละ 20% เริ่มหวั่นไหวไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันครบเส้นค่าเฉลี่ยอยู่เนี่ย มันต้องไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย50วันนะคิดง่ายๆตามสูตรตำราว่านะ สักพักเว้ยจาก 30% ลงมาที่ 20% ลงมาได้ 10% 5% แล้วก็ ถึงต้นทุนครับ เอาแล้วความรู้ใหม่มาแล้ว ถ้า เราเกิดความเปลี่ยนใจนะตอนแรกคิดว่าจะเอากำไรเป็นเด้งทนรวยแล้วเปลี่ยนใจแล้ว มีคนบอกว่า ถ้าราคามันได้กำไรไปแล้วเนี่ยมันวิ่งไปไกลๆนะกำไรพอสมควรแล้วเนี่ย ถ้ามันลงมาหนักๆเนี่ยอย่าได้ขาดทุน <laughs> เราจะขายทิ้งนะ ขายทิ้งที่ต้นทุนตัวเอง ตัดใจขายนะปั๊บ ตัดปั๊บสักพักหลุดจริงนะแต่อีกไม่กี่วันครับตลาดดีมันฟื้นกลับไป พรวดเดียว 2-3 พรวดครับทำนิวไฮแล้ววิ่งต่อไปเฉยเลยครับ นี่คือความจริงที่เราเจอครับเห็นว่า ความจริงที่เราเจอกับสิ่งที่เราได้เห็น การเก็บข้อมูลในอดีตนั้น คนละเรื่องกันนะฮะ การเทรดเช่นกันนะครับ คุณดูย้อนหลังอ่ะ คุณคิดว่ามันสมบูรณ์แบบครับแต่พอคุณอยู่ในหน้างานจริงคุณลงเทรดจริงนั้นไม่ใช่ครับ ไม่สมบูรณ์แบบนี่ขนาดนี้ครับ พี่เดวิดไรอันเนี่ยทำงานกับปู่โอนิลนะครับคนเขียนหนังสือคัดหุ้นชั้นยอดด้วยระบบชั้นเยี่ยมอ่ะ Market Wizard นะครับ แกก็ยังคงขาดทุนอยู่นะ เรียนรู้นะเรียนขึ้นเนี่ย คนนี้เป็นศิษย์เอกเลยนะ ทำงานด้วยกันเป็นแขนเป็นขาเลยนะ แต่ พอเทรดจริงครับ ไม่ได้ง่ายครับ แม้คุณจะเรียนกับเซียน ตัวจริงนะ Market Wizard พ่อมดตลาดหุ้นเนี่ย แต่ ความรู้ที่ได้จากพ่อมดก็ไม่ทำให้คุณ พาสชั้นหรือเลื่อนชั้นได้เลยนะ คุณไม่สามารถข้ามชั้นได้คุณสอบเทียบไม่ได้ครับต้องเริ่มต้นใหม่เหมือนเดิมฮะ เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ก็ต้องเจอการขาดทุนและเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ พี่คือถ้าคุณมองนะถ้าคุณเรียนกับเซียนใช่ไหมคุณต้องแบบเข้าปุ๊บเนี่ยปีแรกกำไรเลยใช่ไหมแต่ พี่เดวิดไรอันเนี่ยใช้เวลา 2-3 ปีครับ กว่าจะสำเร็จและระหว่างนั้นอะ ถ้าคุณอ่าน Market Wizard นะ แกขาดทุนหนักจนอาจจะถึงขั้นหมดตัวนะครั้งหนึ่งด้วยกันนะ นี่เป็นความจริงครับดังนั้นเนี่ย ที่ผมพูดนี้เพราะอยากให้คุณมองความจริงนะการเทรดเนี่ยมัน ไม่ได้ง่ายหรอกมันก็ไม่มีทางลัดหรอกนะ โอเคละระหว่างทางอ่ะ คุณต้องเจอแหละไอ้ความผิดพลาดอ่ะ คุณต้องมีความหวั่นไหวคุณต้องมี การตัดสินใจที่ผิดอ่ะ ต้องยอมรับนะว่าการเทรดไม่ใช่เกมของความ perfect นะครับ ไม่ใช่เกมความสมบูรณ์แบบนะครับ แต่ ต้องใช้เวลาครับใช้เวลานะฮะ เข้าใจว่ามันไม่สมบูรณ์แบบหนึ่งนะสองคือคุณต้องให้เวลาตัวเองในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองครับนะฮะ ถ้าคุณเปิดใจนี้ได้นะ คุณจะเทรดอย่างมีความสุขมากขึ้นนะฮะคุณ จะมีการเปิดใจในการเรียนรู้อะไรมากมาย มากกว่าการที่จะ รีบเร่งบังคับตัวเองเพื่อที่จะเอาชนะและก็ speed ไปถึงเส้นชัย ให้ไวกว่าคนอื่นครับ ยิ่งคุณรีบเร่งครับในตลาดหุ้นนะยิ่งคุณรีบเร่งเนี่ยคุณยิ่งมีโอกาส ที่จะ พังง่ายครับ เครื่องคุณพังง่ายเพราะว่า เครื่องรถยนต์มันเครื่องดีเซลครับมันหมุนรอบช้าครับถ้าคุณ อัดคันเร่งแต่แรกเนี่ยรับรองว่าเครื่องพังตั้งแต่เริ่มสตาร์ทนะครับ เท่านี้นะครับก็ให้กำลังใจกับทุกคนนะครับว่าเนี่ย ถ้าเราตั้งใจจะมาเทรดต้องจะรวยนะ เข้าใจความจริงครับแล้วก็ให้เวลาตัวเองนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ